สวัสดีครับผมพานุวัฒน์แสงพลอยู่แผนกขนส่งมาจากบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ครับ เมื่อนี้ผมสิมาแนะนำรถ DC 70นะครับ Cabin นะครับ แนะนำวิธีการใช้และการบำรุงรักษานะครับตามที่ได้นัดหมายกับลูกค้าไว้โดยที่บ่มีค่าใส่ใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่นี่ลูกค้าเนี่ยเป็นคนใส่งานรถเองมั้ครับ
ครับใช่ครับ
ใส่เองเนาะครับแต่ถ้าบ่ได้ใส่งานเองแต่รบกวนลูกค้านี่เอื้อนคน ใส่งานมารับฟังนำ
ครับคนใส่งานมานำคนหนึงครับครับ
มารับฟังและส้มการสาธิตนะครับบัดที่นี้ผมจะ
มือโปรมือโปร
ขออนุญาตนะครับ อธิบายการใช้งานและการบำรุงรักษารถ DC 70 Cabin เลยนะครับ เขาก็เปลี่ยนแต่สุดหัวมันเวลาเขาก็ไปเกี่ยวข้าวโพดได้คือกัน
รับจ้างเกี่ยวพูดก็ได้เห็นบ่
รับจ้างเกี่ยวข้าวโพดก็ได้สองอย่างนะครับ
เอามาไว้มองนอนคุยทุกคืนได้ไหม
เขาเบิ่งตัวรถนะครับ นะครับ70 G Plus Cabin นะครับแต่ที่มีระบบ safety อยู่ทั้งหมดจะ3จุดนะครับหนึ่งก็อยู่เกียร์หลักนะครับ เกียร์หลักบ่ว่างนะครับรถสี่สตาร์ทบ่ติดนะครับบิดไปยังไงก็บ่ติดนะครับ สองนะครับจะอยู่คาดตัวนวดนะครับ สีดำนี่เนาะอันนี้คาดหัวเกียวนะครับ
ในใจฉันอายคือแชม
ตัวนี้บ่อยู่ ในตำแหน่ง ว่างก็คือกันนะครับมันกับบ่ติดคือกันนะครับทีนี้จะพัดลมออกคือ จุดที่3นะครับจะอยู่ตัวปล่อยเข่านะครับเห็นบ่ทางหลังเฮาเข่ามาทางซ้ายทางหลังพักมาทางนี้ครับ ตัวนี้ขาเฮาอยู่ในตำแหน่งปล่อยเข่านี่มันจะบ่ติดเทือน บิดไปยังไงก็บ่ติดนะครับเป็น safety ทั้งหมด3จุดนะครับของรถรุ่นนี้ ไฟตานะครับสัญญาณแตก นะครับ ตอนสตาร์ทนะครับว่าบีบแต่ว่ามีคนอยู่ไกลบ่มันจะได้รู้เนาะ อันนี้ก็เดินหน้าอยู่ข้างหน้าถอยหลังก็คือดึงขึ้นข้างหลังนะครับตรงกลางนี่คือว่างมอง stop นี่คือว่างนะครับนี่ว่าง ก็มีอยู่3เกียร์ low medium high นะครับตัว N นี่คือตำแหน่งว่างนะครับช้าปานกลางเร็วนะครับ เขาเกี่ยวระดับใดเขาก็เบิ่งเอานะครับช้าเร็ว รอบเครื่องนะครับตัวนี้ก็คือรอบเครื่องนะครับตัวนี้คันเร่งมือ นะครับคันเร่งมือทีนี้ระบบแอร์นะครับเพิ่มขึ้นมาจาก70อุ้มธรรมดาเปิดนี่เปิดแอร์ นี่ความเย็นนะครับความเย็นปรับได้นะครับแอร์ หน้าปัดนะครับมีแผงหน้าปัดน้ำฝนให้นะครับหน้าปัดเวลาฝนตกหรือว่า มันรั่วมันหยังเขาก็ใช้ ปิดแอร์ปิดสวิตช์นะครับ อันนี้ปิดแอร์ ตัวนี้นะครับอยู่ด้านข้างนะครับจะเป็นตัวขึ้นลงท่อลำเลียงนะครับเห็นว่าจะมีหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ยกขึ้นยกลงนะครับตอนนี้มันจะต้องออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ปลดตัวนั้นออกจังสิยกได้นะเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะติดหลังคาเฮามันต่ำนะทนยกหัวเจียวก็คือเขาจะได้เอาขึ้น
ตัดเลยบ่ครับ
สาดบีบแต่ เดี๋ยวเด็กหน่อยก็ไม่ใกล้เนาะ นี่ยกขึ้นยกหัวเจียวนี่มันจะขึ้น เขาว่างลงมันจะลงนะครับอยู่ไปข้างหน้ามันจะลง หักไปนี่มันจะเลี้ยวซ้ายหักมานี่เลี้ยวขวาตัวนี้ล้อโน้มนะครับตัวนี้ขึ้นลงล้อโน้ม ผมไม่ยังไร ตัวนี้ตัวอุปกรณ์ ตัวนี้เวลาเขาตรวจสอบเขาก็เลี้ยงไปมือเขากันไว้ในกันหน่อย
กูขนาดนี้แถมขยันเกี่ยวข้าวทุกวันอายยังมีเวลาให้กันในใจฉันอาย
นี่ก็คือชั่วโมงที่ผมบอกไป ก็เป็น
รอดูเขา
ตอนนี้รถเฮาได้1ชั่วโมง.2นะครับก็คือหลังจุดเฮาห้ามไปนับเอานะครับการเปลี่ยนถ่ายของเฮาก็คือ50ชั่วโมงแรกนะครับที่เฮาสิได้เปลี่ยนถ่ายแล้วต่อไปก็350แล้วก็ ต่อไปก็650นะครับตามระยะ ก็เบิ่งได้ตามหน้าปัดเฮานะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟแรงดันกับไฟชาร์จแบตนะครับไฟสีแดง2ตัวเวลาสตาร์ทรถมันจะต้องหายไปด้วยกันแต่พอหายไปก็แสดงว่าผิดปกตินะครับให้เฮาตรวจสอบหาสาเหตุถ้าหาบ่พ้อเบอร์โทรผมติดไว้ให้ข้างรถนะครับก็โทรเข้าศูนย์ได้เลย นี่ก็จะเป็นช่องปรับพัดลมนะครับแรงพัดลมนะครับ เดี๋ยวเวลาหันเข้ามาเขาก็สิลองเกี่ยวเขาก็สิลองปรับตั้งเบิ่งว่า มันอยู่ระดับใดเขาเปียกเขาแห้งนะครับเขาก็เปิดพัดลมกันลองกันเบิ่งนะครับตัวนี้ก็สี่จุดให้เบิ่งนี่คือนะ หรือจะเบิ่งตรงนี้ก็ได้ หรือจะ เขามันหลายอย่างนี้เขาก็เปิดว่าเขาจะ ตรงใส่กระสอบบอกก็เปิดไฟอยู่นี่ก็ได้คือกันนะครับ หรือแม้กระทั่งเวลาเขาไปเกี่ยว รถเกี่ยวข้าวเหนียวมาจะเกี่ยวเป็นเปลี่ยนเป็นข้าวเจ้ามันอาจจะผสมกันเขาก็ต้องปล่อยเขาออกซะก่อน
ใช่ครับ
แม่นครับนี่มันจะเป็นปล่อยเขาเขาก็คอออกบางครั้งเขามันอาจจะเปียกน้ำมันอาจจะติดเนาะคอกระถุงมัน เห็นมันลงออกนี่ครับมันเปิดได้นะฟังนี่ฟังนี่สามสองผมมันก็ เขาก็ล้างคือผู้ไม้ก็ล้างเขาเหนียวออกนะ
ครับครับทำความสะอาด
ทำความสะอาดนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนเขาเป็นเขาเจ้านะครับจะได้เปลี่ยนนี่นะครับเด้อ เก็บก็ขึ้นเหมือนเดิม นี่ จะใส่ดีเซลก็ได้นะครับใส่ร่วมกันก็ได้นะครับ
ร่วมกันก็ได้
ร่วมกันก็ได้บ่เป็นอย่างผสมกันเลยรวมง่ายว่าผสมกันก็ได้นะ
ถือกับหลายใส่กันเลย
แม่นเติมดีเซลแม่นเติมดีเซลเติม
ถือกับแพงกันใส่กัน
B20 ไปได้คือกันใส่ร่วมกัน
ให้มันทุนจังไหม
ครับได้คือกันที่ว่าเขาจะได้เปลี่ยนแล้วก็มีสายพาน2เส้นมีกล่องน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็มีกล่องไฮดรอลิกนะครับจะเป็นกล่องไฮดรอลิกนะครับ น้ำคันกรอง นะครับ บล็อกนะครับเป็นชุดบล็อก SKC ว่ามัน SKC บ่แม่นเนาะ ครับ
ครบครับ
เนาะ เนี่ย2 3 3,000 79มาให้แถมมาให้นี่เพื่อน นี่ สมมุติรับประกันนะครับก่อนใช้งานนะครับก็อ่านมาก่อนตรวจสอบมาก่อนนะครับก็เงื่อนไขการรับประกันครับที่ว่ารับประกัน นะ อันนี้คู่มือการใช้บำรุงรักษานะครับ6 เดือนหรือ500นะครับ500 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้บำรุงรักษากันนะครับสีลายเนี่ย จริงๆอันตัวพวกรูปเหมือนกัน
อันจมอีกก็จำบ่ได้คือเรา
ทำอะไรคือเรานะครับใส่ไปน้ำ
ยังมีปัญหายังเปิดเบิ่งนี่คืออยู่
ใส่ไปน้ำศึกษาไปน้ำนะครับหรือถ้าเขาบ่เข้าใจนะครับผมก็จะเอาสติ๊กเกอร์มาติดไว้ข้างรถให้
ใส่ไปนำเบิ่งไปนำ ครับ
ถ้ามีปัญหาอย่างเกี่ยวกับข้างรถก็คือสามารถโทรกับศูนย์ได้เลยนะครับหรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือ
ผู้ล้นดึง
1747ก็ได้คือกัน
บ่แม่นผู้ล้นดึง
สายด่วน ที่น้ำรถ เดี๋ยวผมจะไปเอา นั่นมาให้
ผู้ชาย
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ซุ่มคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับผมพานุวัฒน์แสงพ้นแผนกขนส่งคูโบต้าจักรเกษตรยนต์มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ